Nvidia ร่วงหลังคาดการณ์รายได้ต่ำกว่านักวิเคราะห์คาดหวัง ยูเครนจัดต่อยิงขีปนาวุธอังกฤษใส่รัสเซีย จี ยี่สิบ ปั่นป่วนเจ้าภาพบราซิลเลือกข้าง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ You Need to Know เรื่องควรรู้ก่อนเริ่มลงทุนประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พบกับผมณัฐวัชระเมธีวรนันท์จากทีมกลยุทธ์การลงทุนบลจ. Eastspring ประเทศไทย ก็อัปเดตข่าวประจำวันก็เช่นเคยครับช่วงวันนี้ก็เป็นอีกวันที่ตลาดหุ้นก็ค่อนข้างจะเคลื่อนไหวในกรอบแคบนะครับผมหลังจากที่ก็ปัจจัยหลักๆก็คือตัวของสหรัฐเนี่ยเขาเป็นสุญญากาศเนาะเพราะว่าเขาก็รอฮะในฝั่งของสหรัฐเนี่ยที่จะ ทางประธานาธิบดีคนใหม่หรือว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะเข้ารับตำแหน่งซึ่งก็ไปว่ากันในเดือนมกราคมนู่นแหละนะครับช่วงนี้ก็แต่งตั้งรัฐมนตรีกันไปนะฮะก็เหมือนเมื่อคืนนี้เหมือนจะได้มาอีกกระทรวงนึงนะถ้าเกิดถ้าเกิดจำไม่ผิดนะฮะก็ไปเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆสำหรับตัวของทรัมป์ก็ทำให้ตรงตลาดหุ้นเนี่ยก็ไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับก็มีปัจจัยบวกลบเข้ามากระทบตลาดเรื่อยๆครับผมแต่ว่าการเคลื่อนไหวของตลาดค่อนข้างจะอยู่ในกรอบแคบมากๆเลยฮะเพราะว่าทุกคนก็รู้ครับว่าจะบวกจะลบยังไงเดี๋ยวทรัมป์มา ปัจจัยที่สำคัญมากกว่า Impact มากกว่าก็คือนโยบายของทรัมป์ที่ ที่หาเสียงไว้เนี่ยจะใช้จริงเมื่อไหร่ใช้ไหมมากน้อยอย่างไรนะครับนักลงทุนก็ค่อนข้างจะระมัดระวังแล้วก็อาจจะไม่เทรดกันรุนแรงเหมือนในช่วงก่อนหน้านี้แหละนะครับก็จะเป็นภาพที่ค่อนข้างจะออก wait and see ซะเป็นส่วนใหญ่นะสำหรับตัวของตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับก็อาจจะเว้นแค่จีนครับที่เหมาะจะ sideway down นะเป็นส่วนใหญ่นะครับตลาดหุ้นเมื่อคืนนี้ครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยครับก็เอ่อ flat นะครับผมเคลื่อนไหวก็บวกๆลบๆครับก่อนที่มันจะ flat ลงไปนะครับก็ดาวโจนส์ครับบวกเล็กน้อยครับ ศูนย์จุดสาม แล้ว NASDAQ เนี่ยลบไป ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็หลักๆจะเป็นตัวของ Nvidia ครับหุ้นเทค ตัวใหญ่ตัวสุดท้ายของตลาดหุ้นสหรัฐนะครับที่เพิ่งประกาศงบออกมานะครับจริงๆก็ งบก็ดีครับคาดการณ์รายได้ก็ก็ดีแต่ว่ามันดีไม่พอครับอย่างที่เราคุยกันไปในช่วงหลายวันที่ผ่านมาว่าเอ่อบางทีเนี่ยมันมันมันไม่ใช่แค่ว่างบดีคาดการณ์รายได้กำไรดีมากแล้วมันจะหุ้นจะขึ้นเสมอไปมันอยู่ที่ว่าความคาดหวังของนักลงทุนเป็นอย่างไรนะครับปรากฏว่านักลงทุนคาดหวังสูงมากครับอย่างที่เราคุยกันไปเมื่อวานนี้เนาะนะฮะว่าไอ้ตัวของ ไอ้หุ้นกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยนะครับ growth สามเปอร์เซ็นต์ น่ะแต่ว่า ถ้าไปดู forecast เอ่อขออภัยฮะกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์โดยรวมอะ growth สามสิบ แต่ว่าถ้าตัด Nvidia ออกไปกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์ growth สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแปลว่าอะไรแปลว่าความคาดหวังของของของ นักวิเคราะห์เนี่ยนะฮะ คือหุ้นทุกตัวที่ไม่ใช่ Nvidia growth สามนะ Nvidia ต้อง growth เยอะมากจนเฉลี่ยแล้วเฉลี่ยกัน สามเปอร์เซ็นต์ แล้วมันมาเป็นมันเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับเพราะก็คาดหวังว่า Nvidia กำไรจะโตแบบ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างงี้ขึ้นไปนะครับก็เลยเป็นภาพที่แน่นอนครับ เท่าไหร่ก็คงไม่พอฮะถ้าเกิดเธอคาดหวังสูงเกินไปก็เป็นภาพที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้อย่างไรก็ตามก็ Nvidia ก็ไม่ได้ย่อลงเยอะครับเพราะว่ามันก็คือคาดการณ์รายได้ที่ดีกำไรที่ดีแต่ดีไม่พอแค่นี้นะครับผมก็ติดลบลงไปรู้สึกว่าจะเปอร์เซ็นต์กว่าเองครับผมก็ทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐโดยรวมก็ย่อลงไปเล็กน้อยนะครับผมก็ไม่น่าจะเป็นปัจจัยที่ ก่อกวนตลาดหุ้นในระยะยาวนะแต่ก็แน่นอนครับมันก็ปัจจัยหนุนนั่นหนึ่งก็จะหายไปครับคือกลุ่ม Nvidia กลุ่ม Semiconductor ที่ความคาดหวังค่อนข้างสูงมันอาจจะ beat ไม่ได้นะฮะก็อาจจะทำให้หุ้นกลับไปสู่ภาพ sideway ในช่วงนี้ครับ Stoxx หกร้อยครับผมของยุโรปก็แฟลตนะครับ ซี เอ ซี สี่สิบฝรั่งเศสลบ ศูนย์จุดสี่ ดัคของเยอรมันก็ลบ ศูนย์จุดสองเก้า นะครับเอเชียก็นิ่งๆเช่นเดียวกันครับนิกเกอิสองสองห้าครับลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ซี เอส ไอ สามร้อยของจีนบวก ศูนย์จุดสอง ฮังเซ็งบวก ศูนย์จุดสอง นะครับเซ็ตบ้านเราบวก ศูนย์จุดหนึ่ง นะอินเดียเนี่ยเป็นวันหยุดนะครับอินโด จี ที ไอ ลบ ศูนย์จุดสอง แล้วก็เวียนเวียดนามบวกไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะค่อนข้างจะนิ่งๆเช่นเดียวกันครับในฝั่งเอเชียนะครับทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นครับ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยววันนี้เล่าให้ฟังครับว่ามียูเครนยิงขีปนาวุธต่อนะครับ ดับเบิลยู ที ไอ ครับลดลงไป ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนพันธบัตรสองปีสิบปีสหรัฐก็นิ่งๆครับพันธบัตรสองปีอยู่ที่ สี่จุดสามหนึ่ง นะเพิ่มขึ้นมาสาม basis point แล้วก็สิบ basis พันธบัตรสิบปีนะปิดที่ สี่จุดสี่หนึ่ง หรือว่าเพิ่มขึ้นมาหนึ่ง basis point นะครับ มาดูตัวเลขเศรษฐกิจครับตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อวานนี้นะครับมีจีนครับก็คงดอกเบี้ย แอล พี อาร์ ไว้นะฮะหลังจากที่เดือนที่แล้วที่ลดทั้งแผงเลยดอกเบี้ยสำคัญสี่ตัวนะครับก็เดือนนี้ก็พอสไว้นะตามสไตล์จีนๆนะฮะก็ทำเดือนเว้นเดือนนะครับผมแต่ก็นักลงทุนก็แอบผิดหวังเหมือนกันนะว่าโอ้โหไหนๆเดือนที่แล้วตุลาคมนี่จัดนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจมาเยอะมากเลยนึกว่าจะลดดอกเบี้ยรัวๆต่อไปเลยกับจีนอ๋อก็หยุดไว้สักเดือนแล้วกันนะครับก็นักลงทุนก็เซ็งๆหน่อยครับผมแต่ว่าก็ก็ก็ไม่ได้มีอะไรนะนักลงทุนก็นักวิเคราะห์ก็ไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วครับเพราะจีนปกติเขาก็ไม่เขาก็เดือนไม่เดือนอยู่แล้วโดยปกติที่เขาทำในช่วงที่ผ่านมานะครับที่เหลือจะเป็นพวกเงินเฟ้ออังกฤษครับเงินเฟ้อภาคผู้ผลิตของเยอรมันก็ทุกอย่างก็ใกล้เคียงกับที่นักวิเคราะห์คาดก็ไม่มีอะไรนะครับก็ปิดท้ายด้วยอินโดครับก็ออกมาคงดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นไปตามที่นักทุนคาดนักตลาดคาดแหละนะฮะแต่ว่าก็ตลาดก็อาจจะเซ็งๆนิดนึงครับเพราะว่า ตัวของ เอ่ออินโดเนี่ยนะฮะมันเงินเฟ้อมันไม่ได้พุ่งขึ้นมาเหมือนอินเดียนะฮะอินเดียเงินเฟ้อพุ่งก็อาจจะแบบโอ้โหดอกเบี้ยอาจจะลดยากนิดนึงนะแต่อินโดเนี่ยเงินเฟ้อก็ไม่ได้มีอะไรนะครับแล้วก็เอ่อเรื่องของนโยบายของทางคุณพราโวโว นายกรัฐมนตรีคนใหม่เนี่ยนะครับมันมีหลายๆอันที่นักลงทุนกังวลครับไม่ว่าจะเป็นแบบพวกขึ้นภาษีแวตอะไรพวกนี้นะฮะที่มันจะมาในปีที่ที่ที่มันเพิ่งขึ้นไปแล้วก็เดี๋ยวจะไปขึ้นภาษีอะไรอีกเนี่ยนะครับมันก็จะมีภาษีอะไรนะภาษีเอ่อเขา เอ่อเมื่อวานนี้ที่เราคุยกันไปคือเขาพยายามจะนะครับขึ้นภาษีนะครับตัวเราเรียกว่านิรโทษกรรมทางทางทางภาษีนะครับหรือว่าเป็นเป็นกฎหมายที่ ให้คนที่หนีภาษีอ่ะจ่ายภาษีเนี่ยถ้าเธอยินยอมที่จะมาจ่ายภาษีเนี่ยจะไม่ไม่ลงโทษครับจะไม่จะไม่ไม่เอาผิดนะไอ้ย้อนหลังว่าเนี่ยจ่ายภาษีไม่ตรงนะนะครับต้องมีค่าปงค่าปรับเนี่ยโอ้จะยกเว้นให้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับอินโดก็ออกมาเมื่อวานนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นช่องทางการทำรายได้สร้างรายได้ นะฮะแต่ว่ามันก็จะมีตัวเอ่อ แวตนะที่ขึ้นแล้วมันโดนโดนภาษีประชาชนนะครับผมก็จริงก็ช่วงช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานักลงทุนก็ค่อนข้างจะกังวลครับว่าเอ๊ะถ้านโยบายมันมีแต่ เชิงแบบทำให้สถานะการคลังมันดีขึ้นแต่เศรษฐกิจมันแย่หมดเลยเนี่ยมันก็อาจจะมันต้องมีอะไรมาชดเชยกันเนาะคือมันจะกลายเป็นว่าเศรษฐกิจ โดนกดดันจากภาษีที่เยอะขึ้นแต่ ตัวไม่มีนโยบาย ใดๆที่มันจะช่วยนะครับก็ต้อง balance กันครับเพราะฉะนั้นก็ก็จะมีเรื่องดอกเบี้ยอะไรพวกนี้ครับที่รัฐบาลออกมา balance ได้นะครับหรือว่าภาคอุตสาหกรรมทำยังไงให้มีการลงทุนเยอะขึ้นอะไรพวกนี้นะครับไม่งั้นถ้าไม่งั้นหลังจากนี้อินโดก็อาจจะออกออกจะออก sideway หน่อยนะครับในช่วงนี้ก็เดี๋ยวก็ตามดูกันไปครับว่ารัฐบาลใหม่เขาจะเป็นยังไงแต่ว่าเขาสัญญาไว้แล้วครับว่าเขาจะมุ่งเน้นไปที่เรื่องของภาคอุตสาหกรรมนะจะทำให้ภาคอุตสาหกรรมมัน growth ดีหน่อยนะในฝั่งอินโดนะครับเราก็ยังแนะนำอยู่ครับก็ลงทุนในอินโดได้นะครับก็จะเป็นตัว Eastspring Indonesia Active นะครับสามารถลงทุนได้ครับผมเราก็มองว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่จะอยู่รอดนะฮะแล้วก็ไม่ไม่ไม่ทะเลาะกับทางคุณทรัมป์นะครับ อ่ะก็มาดูตัว Nvidia เมื่อคืนนี้ครับปรากฏว่าตัวของเอ่อมีการประกาศงบออกมาครับก็รายได้นี่ก็เป็นไปตามคาดแล้วก็เอ่อให้แนวโน้มดีด้วยนะนะครับก็ทาง Nvidia เนี่ยนะครับเขาพูดถึงชิปตัวใหม่ที่กำลังจะออกครับมันก็จะเป็นชิปที่เขาใช้ชื่อว่า Blackwell นะครับโดยชิปตัวเนี้ยนะครับก็จะเป็นตัวชิปที่ทาง Nvidia เขาบอกว่าเนี่ยเป็นออกแบบมาเพื่อ เอ ไอ โดยเฉพาะนะครับก็เหมาะกับช่วงนี้ครับเพราะช่วงนี้ชิปของ Nvidia เนี่ยที่ขายเอาไปทำพวก Cloud นะเพราะว่าความต้องการ เอ ไอ มามันก็ต้องใช้ Cloud ในการรันถูกไหมครับก็ Cloud มันก็ต้องรันโดยชิปที่แข็งแกร่งนะฮะก็ต้องเป็นชิปของ Nvidia นี่แหละนะฮะก็จะไปขายพวกนี้โดยเฉพาะนะครับ ก็ตัว Nvidia เขาบอกว่า Blackwell เนี่ยนะฮะกำลังจะผลิต ออกมาขายได้ภายในไตรมาสนี้แหละนะครับเพียงแต่อาจจะต้นทุนอาจจะไม่ได้ต่ำอย่างที่นักวิเคราะห์คาดการไว้นะอ่าก็ margin อาจจะน้อยหน่อยแต่ว่ามามาตามนัดขายได้นะครับแล้วก็ก็ให้คาดการณ์ว่าตัวของ demand เนี่ยยอดสั่งจองที่จองเข้ามาเนี่ย ล้น supply นะคือล้นกำลังการผลิตที่เขาคาดว่าจะผลิตได้เนี่ยมันล้น ทั้งปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นจริงคาดการณ์ดีนะก็คือของขายดีขายได้แน่ๆแล้วก็เหลือนะ margin อาจจะน้อยกว่าที่คาดการณ์ไว้นิดหน่อยนะครับแต่ประเด็นคือยอดรายได้ที่มันคาดการณ์เนี่ยนะครับมันดันต่ำกว่านักวิเคราะห์เพราะนักวิเคราะห์คาดการณ์ไว้สูงมากนะฮะอย่างที่เราคุยกันไปก็เลยทำให้สุดท้ายแล้วก็หุ้นก็เลยปรับตัวลงเล็กน้อยครับกับเปอร์เซ็นต์หนึ่งนะครับผมก็เลยเป็นภาพที่ทำให้นะฮะตลาดหุ้นสหรัฐก็ย่อตัวในคืนที่ผ่านมาแต่อย่างที่คุยกันไปครับก็เราคิดว่าน่าจะชั่วคราวเพราะว่ามันเป็นแบบ สองเรื่องดีกว่านะฮะเรื่องแรกคือเรามองว่ามันก็ชั่วคราวเพราะว่ามันก็ไม่ได้แย่นะแค่มันดีน้อยกว่าคาดนะครับมันก็จะทำให้หุ้นไม่ขึ้นแค่นั้นเองอาจจะ sideway หน่อยนะครับนั่นคือเรื่องแรกเรื่องที่สองคือทาง Eastspring เราไม่ได้เชียร์ tech pure อยู่แล้วนะนะครับในช่วงช่วงเอ่อตั้งแต่สามเดือนที่แล้วนะครับเรามองว่ามันมันด้วยงบเนี่ยนะครับที่มัน มันชนะคาดการณ์นะนะในช่วงที่ผ่านมาคือชนะคาดการณ์แต่ชนะน้อยกว่าที่คาดแล้วแนวโน้มที่ให้เนี่ยมันให้แนวโน้มดีแต่ดีน้อยกว่าที่คาดมันเป็นแบบเนี้ยแล้วมันเทรนด์แบบนี้มันแย่ลงแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆนะฮะเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เช่นเดียวกันเพราะนั้นพอเทรนด์มันเป็นแบบนี้นะครับเราก็มองว่าถ้า tech pure ๆมันจะเสี่ยงกันไปเราก็แนะนำว่าหุ้นสหรัฐเนี่ยถามว่าช่วงนี้เราชอบอะไรก็จริงๆเราชอบหุ้น growth นะแต่ว่าเราคงไม่ได้ specific ว่าจะต้องเป็น tech pure ๆเรามองว่า tech pure ๆหลังจากนี้มันเสี่ยงเกินไปที่จะเป็นพวกหุ้น growth ที่เป็นหุ้นกองทุนที่ลงทุนในหุ้นสไตล์ growth สไตล์เติบโตครับพวกนี้ก็จะเป็นธีมที่เราแนะนำครับก็อย่าง Eastspring ยู เอส Blue Chip นะครับนี่ก็เป็นกองที่tilt growth นิดๆเหมือนกันนะครับในพอร์ตก็จะมีหุ้นที่เป็นหุ้นเติบโตค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันแล้วก็เป็นหุ้นขนาดใหญ่แข็งแกร่งด้วยนะครับก็ยังคงแนะนำอยู่นะครับที่เป็นธีมแบบ diversify หน่อยซึ่ง ยู เอส Blue Chip ครับก็ยังตอบโจทย์ตรงนี้อยู่นะครับ มาที่ข่าวถัดไปครับยูเครนครับเมื่อวานนี้ใช้ missile สหรัฐยิงไปรัสเซียนะฮะเมื่อต่อเนื่องกันเลยฮะวันถัดมายูเครนบอกใช้ขีปนาวุธอังกฤษนะใช้ missile อังกฤษยิงเข้ารัสเซียเหมือนกันนะก็เป็น missile ติดที่เอ่อที่เขาใช้ชื่อว่าพายุพายุเงานะฮะ Storm Shadow นะฮะเป็น missile ตัวท็อปนะฮะของอังกฤษนะที่ให้ทางยูเครนมาก็จัดไปครับยิงต่อฮะเข้ารัสเซียต่อนะครับผมก็รัสเซียก็ยังไม่รัสเซียยังไม่ได้มีรายงานความเสียหายหรือว่ารายงานผู้เสียชีวิตนะครับก็มันจะมีแหล่งข่าวที่ไม่เป็นทางการเบื้องต้นเนี่ยรายงานออกมาประมาณว่ารัสเซียยิงตกได้หมดนะสกัดได้หมดก็ไม่ได้มีไม่น่าจะมีความเสียหายอะไรนะครับก็ ตลาดหุ้นก็ไม่ได้สนใจเช่นเดียวกันนะฮะไม่ได้มีอะไรเลยฮะก็อย่างที่เราคุยกันไปเมื่อวานนี้ครับผมว่าในมุมมอง Eastspring เรามองว่ายูเครนเขาน่าจะพยายามเดินเกมอะไรบางอย่างเนื่องจากเขารู้ว่าเขามีเวลาเหลือแค่สองเดือนครับก่อนที่ทรัมป์จะมาในเดือนมกราคมแล้วทรัมป์ก็บอกเขาบอกแล้วทรัมป์บอกแล้วจะปิดสงครามภายในวันเดียวเพราะนั้นแล้วยูเครนเขาเขาต้องพยายามทำอะไรบางอย่างเพื่อให้เขามีสถานะที่ดีขึ้นนะครับมันก็ เอ่อเราก็ไม่ไม่รู้เราก็คาดการณ์ไม่ถูกเหมือนกันครับว่ายูเครนจะทำอะไรเขาอยากจะปิดสงครามให้ได้ภายในสองเดือนนี้ โจมตีรัสเซียจน ต่างชาติเข้ามาลุมบอกเอ้ยไม่ไหวหยุดหยุดหยุดเจรจาดีกว่าหรือเปล่า หรือเขาอยากจะขยายตัวของอาณาเขตที่รัสเซียบุกเข้ามายึดเนี่ยขยายให้เยอะที่สุดเพื่อให้วันที่มันต่อรองเนี่ยนะครับจะได้สมมุตินะจะตัดดินแดนก็ตัดกันเท่าที่สงครามล่าสุดอะไรอย่างนี้จะได้มีมีพื้นที่ในการต่อรองมากขึ้นหรือเปล่านะเราก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าที่แน่คือดูจาก action ที่เขาออกมาในสองวันนี้ก็แปลว่าน่าจะทำให้ตัวของสถานการณ์สงครามค่อนข้างจะรุนแรงมากขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามก็ คำว่ารุนแรงมากขึ้นเนี่ยคือรุนแรงกว่าช่วงที่ผ่านมาครับแต่ว่า ถ้าดูจากสิ่งที่เขาทำมันก็ เรายังมองว่าเป็นเชิงสัญลักษณ์นะนะครับเพราะว่ายิงไป เอ่อให้โดนยิงตกอะนะครับนะก็มันก็ ไม่มันก็คือถ้าเขาตั้งใจจะยิงให้มันเกิดความเสียหายมันก็น่าจะยิงมากกว่านี้ไม่ใช่ยิงไป สี่ห้า ลูกตกแล้วก็ช่างมันไม่เป็นไรยิงไว้ที่เอ่อไปที่คลังอาวุธอะไรอย่างงี้ที่ไม่มีคนอยู่อ่าอะไรอย่างงี้มันก็ค่อนข้างจะดูจะเป็นเชิงสัญลักษณ์ซะมากกว่านะเพราะไอ้สองวันที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นยิงวิถีไกลเนาะนะวิถีไกลนะครับมันก็มันคนละเรื่องกับที่รบกันอยู่ที่ดินแดนยูเครนนะอันนั้นก็ยิงกันตามปกติแต่ว่าไอ้ missile ที่มันข้ามดินแดนไปเนี่ยนะเขาจะยิงไปถึงปูตินยิงไปที่หัวหน้าฐานทัพหลักที่มีแบบว่านายพลอยู่อะไรพวกนี้เขาก็ไม่ได้ทำนะเขายิงไกลคลังสินค้ามันก็เป็นเชิง symbol ดูแล้วยังดูเป็นเชิงสัญลักษณ์ซะมากกว่าแต่ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับว่ามันจะเป็นภาพประมาณไหนก็ช่วงนี้สปริงถามว่าเราแนะนำอะไรก็จริงๆเรา ตัวของอย่างที่เราคุยกันไปเมื่อวานนี้ครับว่าทองคำเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่เราแนะนำว่ามีพอร์ตเสริมพอร์ตช่วงนี้ได้นะนะครับเพราะนักลงทุนเนี่ยนอกจากจะต้องกลัวสงครามแล้วก็ต้องกลัวในส่วนของทรัมป์อีกนะครับว่าทรัมป์จะมีนโยบายอะไรที่ผิดแปลกหรือเปล่าทรัมป์มาปั๊บเงินเฟ้อมาเงินเฟ้อมาก็เป็นตัวที่หนุนทองคำเช่นเดียวกันก็สามารถติดพอร์ตไว้ได้ครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Eastspring เราเนี่ยมีทองคำสองตัวครับจะมี อี เอส Gold นะฮะกับ อี เอส Gold Singapore นะครับก็ Gold S Gold Singapore นะครับสองตัวก็ต่างกันที่นโยบายการป้องกันความเสี่ยงค่าเงินครับถ้าเป็น Gold ธรรมดานะฮะก็คือทองคำก็เป็นสกุล ยู เอส ครับเราไม่ได้ป้องกันความเสี่ยงค่าเงินแต่ถ้าเป็น Gold สิงคโปร์นะฮะสิงคโปร์ก็คือบ้านเราครับกับบ้านเรานะใน time zone บ้านเรานะครับแปลว่าเราป้องกันความเสี่ยงตามดุลยพินิจให้ก็จะเป็นก็จะเป็นทองคำที่เหมือนเหมือนเหมือนเป็นป้องกันความเสี่ยงค่าเงินครับก็จะเป็นสกุล เป็นตัว ที่จะ ราคาทองคำแบบเพียวๆนะฮะที่ไม่ได้โดนเรื่องของค่าเงินบาทมากระทบนะครับก็แล้วแต่นักลงทุนจะเลือกครับ Gold หรือว่า Gold สิงคโปร์นะครับนอกจากทองคำแล้วครับก็ Eastspring เราเชียร์ตัวของตราสารหนี้มาหลายเดือนแล้วเช่นเดียวกันนะครับก็อย่าลืมนะครับว่าหุ้นเนี่ยถึงแม้ทุกๆวันเราจะคุยกันถึงเรื่องหุ้นครับแนะนำหุ้นประเทศนู้นประเทศนี้แต่จริงๆ Eastspring เราบอกเสมอครับว่าในช่วงไตรมาสสี่เนี่ยนะฮะเรามองว่าสิ่งที่นักลงทุนควรจะมีเยอะที่สุดในพอร์ตคือตราสารหนี้ครับนะฮะก็จะเป็นช่วงที่ตลาดหุ้นราคาค่อนข้างจะตึงตัวครับมีเรื่องของการเลือกตั้งนะฮะมีทรัมป์มาอะไรพวกนี้นะครับตราสารหนี้ก็ควรจะมีในพอร์ตเยอะเป็นพิเศษหน่อยนะครับนอกเหนือจากหุ้นสหรัฐที่เราแนะนำแล้วนะครับก็ตราสารหนี้เราเชียร์ก็จะเป็นตราสารหนี้ที่ duration สั้นหน่อยฮะเพราะว่าเดี๋ยวดอกเบี้ยไม่ลงเดี๋ยวจะ พวก duration ยาวมันอาจจะติดลบนะเพราะดอกเบี้ยลงช้าก็จะเป็นพวกที่ duration สั้นหน่อยเราเลยจะเลือกพวกที่ credit rating สูงๆครับผมเพราะว่าแน่นอนช่วงนี้เศรษฐกิจสหรัฐอยู่ในช่วงของการชะลอตัวครับแล้วก็ มันก็ไม่แน่ไม่นอนครับว่าทางทรัมป์มาแล้วจะสหรัฐจะ soft landing ได้มากน้อยแค่ไหนก็เลือก credit rating สูงๆไว้ก่อนดีกว่าก็จะมีอย่างตัว Eastspring Global Income นะ G Income นะที่เป็นตราสารหนี้โลกนะฮะผสมพอร์ตมีทุก sector ทุกประเภทตราสารหนี้ผสมผสมกันมาเรตติ้งสูงหน่อยประมาณสัก สอง เอ บวกลบนะครับกับตัวของ Alpha Bond นะครับ Eastspring Alpha Bond ให้เป็นเป็นกอง Absolute Return นะฮะลงทุนในตราสารหนี้ทั่วโลกนะฮะแต่ว่าเน้นพยายามจะสร้างผลตอบแทนให้ได้นะครับเท่ากับตัวของอัตราดอกเบี้ยสหรัฐบวก สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะสหรัฐให้ดอกเบี้ยเท่าไหร่วันนี้ให้ สี่จุดห้า ใช่ไหมบวกไป สองเปอร์เซ็นต์ นั่นคือเป้าหมายของกองทุนแล้วก็ เอ็น วี จะค่อนข้างจะนิ่งๆครับก็จะซื้อเล่นจะลงทุนในพันธบัตรเป็นส่วนใหญ่ครับเพราะเป้าหมายเขาคือทำให้ได้เท่ากับดอกเบี้ยสหรัฐบวกสองมันก็เลยในพอร์ตก็จะมีแต่พันธบัตรครับเป็นส่วนใหญ่นะครับก็เป็นอีกกองที่ credit rating ก็จะบนๆฮะมันก็ credit rating ก็แทบจะประมาณ สอง เอ ถึง สาม เอ อยู่แล้วเป็นพันธบัตรเกือบทั้งพอร์ตนะครับก็น่าจะเป็นอีกสองกองตราสารหนี้ที่เราแนะนำให้มีในพอร์ตช่วงนี้ครับจีนค่ำนะครับแล้วก็ตัว Alpha Bond นะครับ สุดท้ายนะวันนี้ก็ จี ยี่สิบ นะครับค่อนข้างจะปั่นป่วนแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรสำคัญมาเลยครับเพราะว่าแน่นอนครับ ยุโรปเขาก็มีการเมืองนะฮะ คนที่ไปจอย จี ยี่สิบ ของสหรัฐก็คือไบเดนซึ่งเดี๋ยวก็ลงจากตำแหน่งแล้วเป็นทรัมป์แล้วนะคุยไปก็ไม่ค่อยจะได้อะไรนะครับแล้วที่ปั่นป่วนมากกว่านั้นคือเจ้าภาพครับเจ้าภาพอย่างคุณลูล่านะนายกลูล่าของบราซิลนะครับก็เป็นการจัด จี ยี่สิบ ที่ปั่นป่วนมากครับมีเรื่องเยอะมากครับผมเพราะว่าโอ้โหด้วยความที่คือจริงๆอ่ะนะถ้าย้อนกลับไป จี ยี่สิบ ปีที่แล้วเนาะ ตอนนั้นเป็นอินเดียคุณโมดีคุณโมดีเนี่ยจริงๆแกยืนสองขาเนาะคือแกก็เป็นผู้นำบริกครับที่เป็นการประชุมที่เป็นแบบอินเดียบราซิลรัสเซียแล้วก็จีนใช่ไหมแกก็เป็นหนึ่งใน big แก๊งและแกก็มาเป็นแก๊ง จี ยี่สิบ ด้วยแต่ตอนนั้นนะแก balance ดีมากครับคือแกมันแกเป็นเจ้าภาพใช่ไหมอินเดียแล้วแกก็พยายาม balance นะเพราะว่าไม่พยายามเลือกข้างว่าจะไปบริกไปจีนหรือว่าไปสหรัฐนะครับเพื่อให้การค้ามันดีที่สุดไงนะการที่พยายามอยู่ตรงกลางพยายาม balance ทุกอย่างมันจะได้ยังค้าขายได้สองฝ่ายแต่บราซิลไม่ใช่ครับบราซิลจัดการอะไรไม่ได้เลยฮะนะฮะก็โอ้ในในการประชุมเนี่ยก็มีดราม่าเยอะมากครับไล่ตั้งแต่ มีทางภรรยาของคุณลูล่าที่เป็นนายกเนี่ยนะฮะไปด่าอีลอนมัสก์เฉยเลยนะฮะทั้งที่อีลอนมัสก์เขาเป็นซี้ทรัมป์นะนะไปไม่โหไม่ดูอีโหน่อีเหน่เลยไปไปไปด่าทรัมป์เขาซี้ไปขออภัยไปไปไปต่อว่าอีลอนมัสก์แล้วเขาเป็นซี้ทรัมป์เดี๋ยวทรัมป์เข้าสภาในเดือนมกราคมโดนแน่นะฮะ มีเรื่องถ่ายรูปหมู่ครับถ่ายรูปหมู่เนี่ยนะครับ ไม่รอไม่รอโจไบเดน นะฮะคือถ่ายรูปหมู่กันทียี่สิบเนี่ยตอนตอนตอนเปิดนะฮะ ตอนเปิดนะคือมันจะมีถ่ายรูปหมู่เปิดกับถ่ายรูปหมู่ปิดนะนะถ่ายรูปหมู่เปิด เอ่อมันจะมีทางคุณโจไบเดนครับมันมีทางคุณคริสเตียนทรูโดที่เป็นของของแคเอ่อแคนาดานะฮะก็แล้วก็มีของ เมโลนี่ของอิตาลีมันถ้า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 จำไม่ผิดนะครับเขายังมาไม่ถึงเลยแต่บราซิลบอกเฮ้ยไม่เป็นไรตัวแทนรัสเซียตัวแทนจีนมาแล้วถ่ายรูปมาเลยนะฮะอย่างนี้เลยนะฮะเออ ประเทศบิ๊กๆของฝั่ง ของชาติตะวันตกไม่รอเขาไม่รอไบเดนด้วย นะฮะก็น่าเกลียดกันไปอีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ในการประชุมครับเอาอีกนะครับมันจะมีช่วงหนึ่งที่ ทางคณะเขากำลังคุยกันว่าเอ๊ะเขาจะไอ้ที่รัสเซียบุกยูเครนเนี่ยนะครับเขาต้องประณามหน่อยเราจะใช้คำพูดประมาณไหนดีนะครับผมแล้วก็ทางคุณลูล่าของบราซิลเนี่ยก็ตัดจบครับบอกเฮ้ยเราไม่คุยแล้วเราคุยเราไม่คุยกันเรื่องนี้ดีกว่าเราจะไม่มี message ออกไปว่า จี ยี่สิบ มีความเห็นกับรัสเซียอย่างไร ไม่เหมือนปีที่แล้วนะอินเดียปีที่แล้วเนี่ยนะครับอินเดียเนี่ยเป็นตัวกลางก็คือจีนรัสเซียเนี่ยเขาก็พูดว่าเฮ้ยไม่ได้ห้ามต่อว่ารัสเซียรัสเซียทำถูกแล้วส่วนสหรัฐก็บอกเฮ้ยไม่ได้ต้องประณามอินเดียอยู่ตรงกลางอินเดียบอกว่างั้นคนละครึ่งอ่าแล้วออกมาให้คำพูดเป็นโทน soft ๆหน่อยก็ต่อว่าแหละนะแต่ว่าให้มัน soft ๆสรุปสุดท้ายอินเดียทำให้สองฝ่ายยอมเซ็นได้ครับว่าเรามี แถลงการออกไปว่า จี ยี่สิบ ไม่ได้สนับสนุนนะอยากให้รัสเซียเนี่ย เข้าไปเจรจากับยูเครนก็เป็นคำพูด soft ๆนะก็ทุกอย่างดีครับแต่อันนี้ไม่ได้เลยฮะอันนี้บราซิลตัดจบนะเพราะนั้นบราซิลเลือกข้างชัดเจนนะครับเลือกข้างชัดเจนว่าจะเอาจีนจะเอารัสเซียเพราะนั้นเดี๋ยว วันนี้โจไบเดนนะยัง soft ๆเดี๋ยวทรัมป์มานะทรัมป์มาเนี่ย เกี่ยวกากกันนี้แน่นอนโดนแน่นอนเพราะนั้นน่าจะเหนื่อยครับบราซิลแล้วก็สุดท้าย บราซิล ลูล่าเนี่ยนะฮะไม่ยอมแถลงจบด้วยมันจะมีตัวปิดจบงานประชุมครับนะลูล่าบอกไม่แถลงจบเพราะว่า วันนี้นะฮะวันนี้วันรุ่งขึ้นเนี่ยนะครับมีนัดคุณสีจิ้นผิงอีกประชุมหนึ่ง ก็เลยบอกว่าไม่ไม่กล่าวจบนะก็ทุกคนเชิญกลับบ้านไปแล้วนะแล้วก็ลูล่า bye bye แล้วเดี๋ยวจะไปคุยกับคุณสีแล้วนะครับได้เกียรติไปอีกนะครับเพราะนั้นก็ทำแบบนี้ก็ชัดเจนครับว่าเลือกข้างครับจะอยู่กับรัสเซียจะอยู่กับจีนแน่นอนนะเพราะนั้นจริงๆแบบเนี้ยไม่ค่อยดีครับเพราะว่ามันก็เดี๋ยวทรัมป์มาก็ กำแพงภาษีมาแน่นอนนะครับก็น่าจะเป็นภาพที่คือมันเป็นถ้าถามว่าในแง่ของเราเนาะนักลงทุนก็จะ บราซิลก็เป็นหนึ่งในประเทศใหญ่ตลาดหุ้นใหญ่ของ emerging market นะครับเพราะนั้นแล้วถ้าเขาโดนอะไรก็หุ้น emerging ก็จะโดนไปซึ่งจริงๆของ Eastspring เราไม่ค่อยเชียร์ emerging แล้วครับ Eastspring เราก็จะเชียร์ในฝั่งของเอเชียครับเอเชีย growth ดีกว่านะฮะแล้วก็ ถ้าไม่นับจีนนะทะเลาะกับทรัมป์น้อยครับไม่ค่อยไม่ค่อยทะเลาะกับทรัมป์ครับก็มีจีนคนเดียวที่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 ทะเลาะกับสหรัฐนะฮะประเทศอื่นๆเราก็นอกจาก growth เราดีแล้วแล้วเราก็ไม่ค่อยทะเลาะเขาด้วยนะอย่างประเทศใหญ่เอเชียเราจะเป็นแบบอินเดียเกาหลีใต้ไต้หวันอะไรพวกนี้โอ้โหพวกนี้ซีซีสหรัฐอยู่แล้วนะแต่ว่าถ้าบอก emerging emerging ประเทศใหญ่คืออะไรครับ บราซิลนะครับเม็กซิโกนะครับเซาท์แอฟริกานั้นบราซิลก็ก็ค่อนข้างจะน่ากังวลครับ emerging ช่วงนี้เราก็ไม่ได้แนะนำอยู่แล้วนะครับก็น่าจะประมาณนี้ครับ You Need to Know ประจำนี้ผมและทีมงานขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ